สวัสดีครับ ผมพลากรยอดลานครับ ผมเพิ่งตื่นเลย อยู่โรงพยาบาลนะ ตอนนี้ผมก็อาบน้ำแต่งตัวอะไรเสร็จละ รอเพื่อนมารับ นี่มันมาละ เราไปวิไลกัน เนี่ย พอขี่ไปไม่รู้มันพูดเถียงอะไรผม ผมก็ขี่รถอยู่ ฝนก็ตก ก็รถก็เยอะด้วย อันนี้ก็ถึงวิไลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม นี่วิไล อันนี้หน้าวิทยาลัยผมเลย เทคนิคระยอง นี่ก็เป็นแผนกโลจิสติกจะอยู่ เข้าวิไลมาก็จะเจอเลย ก็หาอะไรกินสักหน่อย ขนมปังพอตอนเช้าฝนตกยังไม่มีร้านไหนเปิด ก็หน้าแผนกผมเลย นี่ก็ข้างในแผนก ถึงแล้วครับ รอเรียน มาก่อนใครด้วย สองคนกับเพื่อน เจอกันครับผม